สำหรับผม PewRider นี่จะเป็นในส่วนของอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ผมจะมาพาสร้างฟาร์มขนแกะนะครับ ก็คือเป็นการสร้างแบบง่าย คือแบบโคตรง่ายเลยทีเดียว ก็ลองดูวิธีการทำกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วก็วางอีกชั้นหนึ่งครับ อีก 10 บล็อก ในส่วนตรงนี้คือเราจะบังคับนะ คือให้เราบังคับใช้เป็นบล็อกกระจกกับบล็อกดินนะครับ แล้วก็วาง observer ให้ observer ให้หัวสีแดงหันหน้าเข้ามาหาเราจากนั้นให้เราวางที่ตัดขนแกะไปนะครับ วางเป็นอย่างละช่องก่อน 1 2 3 4 5 6 วางคันโยก แล้วก็สับ โอเค จากนั้นวาง 1 2 ตัวดีเลย์ แล้วก็วางเลสโตนนะครับ จากนั้นผลจากการล่อแกะด้วยการใช้ ข้าว นี่นะ ข้าวดิบ มาล่อให้มาอยู่ในตัวฟาร์มของเรา ตัวที่1 แล้วก็ตัวที่2ใน1ฟาร์มเราใช้แกะแค่10ตัวเท่านั้นนะครับ อย่าเกินกว่านี้นะ เพื่อให้เป็นระบบ ก็ประมาณนี้ โอเค ก็ได้27ก้อนนะครับ เห็นปะง่ายๆเป็นฟาร์มที่ง่ายมากโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบลืมกดไลค์ Subscribe แล้วแต่ความชอบเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับบ๊าย